สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป สองทับหนึ่ง วันนี้คุณครูจะมาสอนวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องการเปรียบเทียบน้ำหนักนะคะ เชิญรับชมค่ะ
การเปรียบเทียบน้ำหนัก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกครั้งแล้วนะคะ กับเรื่องราวสนุกๆของการชั่ง วันนี้ลอยมาซื้อของให้แม่ที่ตลาดสดค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าวันนี้จะมีเรื่องราวสนุกๆอะไรให้เราได้เรียนรู้กันค่ะ คุณน้าคะ พลอยขอซื้อฟักทอง แตงโม มะละกอ และส้มโอ อย่างละหนึ่งผลค่ะ
ได้เลยจ้าหนูพลอย เดี๋ยวน้าจะชั่งน้ำหนักผลไม้เหล่านี้ และคิดราคาตามน้ำหนักให้นะจ๊ะ
นี่คือน้ำหนักของผลไม้แต่ละชนิดที่พลอยจะซื้อค่ะ
เอ แล้วเพื่อนๆบอกพลอยได้ไหมคะ ว่าผักหรือผลไม้ชนิดใดหนักที่สุด และเบาที่สุดกันนะ คำตอบคือ แตงโมหนักที่สุด และมะละกอเบาที่สุดค่ะ ตอนนี้พลอยได้ผักและผลไม้ที่แม่ต้องการครบแล้วนะคะ แต่รายการสินค้าที่แม่ฝากซื้อยังไม่หมดค่ะ ต่อไปเราจะไปร้านขายเนื้อสัตว์กันค่ะ ไก่ ปลา เป็ด ปู กุ้ง และปลาหมึก คือรายการเนื้อสัตว์ที่แม่ฝากพลอยซื้อนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆมาช่วยพลอยเปรียบเทียบน้ำหนักของเนื้อสัตว์เหล่านี้กันนะคะ อะไรหนักมากกว่ากันนะช่วงฉายเดียว ตอนข้อไหนกันแน่ เอ แล้วเพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าสิ่งไหนหนักที่สุด และสิ่งไหนเบาที่สุดคะ คำตอบคือ ปูหนักที่สุด และปลาเบาที่สุดค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆ ตอนนี้เพื่อนๆก็สามารถเปรียบเทียบน้ำหนักกันได้แล้วนะคะ ทั้งการเปรียบเทียบน้ำหนักในหน่วยเดียวกัน เช่น กิโลกรัมกับกิโลกรัม หรือขีดกับขีด และการเปรียบเทียบน้ำหนักในหน่วยที่ต่างกัน เช่น กิโลกรัมกับขีดค่ะ สิ่งสำคัญในการเปรียบเทียบน้ำหนักในหน่วยที่ต่างกันคือ เพื่อนๆต้องไม่ลืมว่า หนึ่งกิโลกรัมเท่ากับสิบขีด เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำน้ำหนักที่ต่างหน่วยกันมาเปรียบเทียบกันได้แล้วล่ะค่ะ ตอนนี้พลอยคงต้องขอตัวนำของที่ซื้อไปให้แม่ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่กับเรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับการชั่งในครั้งหน้านะคะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ
ให้นักเรียนเปิดหน้าที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดนะคะ การเปรียบเทียบน้ำหนัก เติมคำว่าหนักกว่า เบากว่า หรือหนักเท่ากับนะคะ มาดูตัวอย่างข้อแรกนะคะ หอมแดงหนัก หนึ่งกิโลหนึ่งขีด กระเทียมหนัก หนึ่งกิโลห้าขีด แสดงว่าหอมแดงเบากว่ากระเทียม นักเรียนก็เติมคำว่าเบากว่านะคะ มาดูข้อที่สองแตงโมหนัก สองกิโลห้าขีด กับทุเรียนหนัก สามกิโลห้าขีด แสดงว่าแตงโมเบากว่าทุเรียน นักเรียนก็เติมคำว่าเบากว่านะคะ พอจะทำได้ไหมคะ เดี๋ยวคุณครูมีการบ้านให้วันนี้ค่ะ ไปดูการบ้านวันนี้กันเลยค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำหน้าที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด กับ หนึ่งร้อยสามสิบแปด ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ